เหมือนพวกมึงคนเดียวไม่รู้จะอีกคนนั้นอีนี่ออกไอ้นั่นเข้าไอ้นี่พลุไอ้นั่นโผล่
หักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลง
ไอ้นี่มาอีกแล้ว ไอ้นี่ทำไมพ่อเพื่อนจังเลยวะ
ไป ตั้งแต่ทางนี้แต่กี่ไงแล้วจังใดคือมาเป็นลายตา
มันร้องกันในรวมกันในอัลบั้มอีกแล้วเนี่ย
ถึงสีงามหรือสาวสีงามที่จับมือกันอย่างว่าสันว่าหัวใจสวอยน้องบ่หัวซาบัดสิว่าไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิบ่ชัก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 
ถอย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 
ชัก
จะกระโดดถีบ
หายแล้ว
หายซะก่อนไม่งั้นก็ขาคู่ไปแล้ว
งงไหม งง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 ูแปดตัวงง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 
ผมว่าแต่เขางงเลยกูนี่โคตรงงเลย
ถ้างงกูจะต้นไม่รู้เหรอหนุน
ผมฉันไม่รู้
จะเล่าความจริงให้ฟังแท้จริงแล้วฉันอัศนัยกฤษณะและบุญนำคือคนคนเดียวกัน
คุณพระช่วย
ทำไมอ่ะ
พอผมบอกว่าคุณพระช่วยกันแทม
อ๋อได้ได้ได้
ช่วยกันหน่อย
อยากเล่นนะอยากเล่น
ช่วยกันทำมาหาแดกกันหน่อย
เอาทำไงทำยังไง
เอาใหม่
ผมได้ปะ
กูว่ามึงตัวดีเลย
ทำยังไงอ่ะ
เอางี้
ผม
เบิร์ดเอาแค่นิดๆพอเพราะเป็นหัวหน้า
นิดเดียวพอนะผมเป็นหัวหน้าบ้านคณะผมจะไม่ดี
นิดเดียวพอนิดเดียวพอ พรุ่งนี้เราต้องได้อีกคืนหนึ่งเอานิดเดียวพอ
ใช่ผมลูกผมอยู่หลาเลย
ใช่ใช่อุ้ย
ครับ
ลูกมึงทำผิดไหมเนี่ยเบิร์ด
ทำไมอ่ะ
ลูกทำผิดอะเบิร์ดอุ้ยทำไมไม่ชาตามรณะไม่มีวะ
เฮ้ยไม่ใช่
ยังไม่ตายเลย
ยังไม่ตาย
โทษกูผิดเองแทม
โอเค
เอาใหม่
ผมทำนิดเดียวพอ
อันนี้เดียวพอหัวหน้า
นางเอกทำเยอะๆนะ
อย่างนี้นะอย่างนี้นะพร้อมกันนะ
ครับผม
เอาใหม่เริ่ม action
ข้า อัศนัยกฤษณะบุญนำคือคนคนเดียวกัน
คุณพระช่วย ไปคุยกับปลาสวายหน้าวัดไป เล่นอย่างนี้พรุ่งนี้กูไม่ต้องมาก็ได้
ก็ทำนิดเดียวไง
สนุกอ่ะ
คือคนคนเดียวกัน
จริงเหรอพระองค์
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวปรบมือ3 ครั้งสามร่างนี้จะออกมา
พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน